คำถามแรกนะคะ ขณะอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติธรรมภาวนาหรือเข้าคอร์สกรรมฐาน หากทราบข่าวปัจจุบันทันด่วนว่าญาติใกล้ชิดประสบเหตุป่วยกระทันหันอย่างรุนแรงและเป็นคนที่อยู่ในบ้านหรือประสบอุบัติเหตุเราควรจะกำหนดจิตเจริญสติเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้อย่างไรเจ้าคะ
คือก็ต้องพิจารณาก่อนว่า เราสามารถจะช่วยอะไร ญาติผู้นั้นได้ไหม ถ้าว่ามันจำเป็นจริงๆเราก็ควรจะเลือกทำกิจก่อน ทำกิจก็คือว่า อาจจะ พักการปฏิบัติ เอาไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ ไปทำหน้าที่ หรือว่าทำสิ่งที่ จะมีประโยชน์เกื้อกูลต่อบุคคลผู้นั้น โดยเพราะถ้าเกิดว่า ถ้าหาว่าเขาอาจจะมี เวลาอยู่ ได้ไม่นานเนี่ย ถ้ามีเรื่องอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้พูดคุย ยังไม่ได้สั่งเสียยังไม่ได้บอกความในใจอาตมาว่าก็ควรจะใช้โอกาสนี้ ทำสิ่งนั้นนะ อันนี้เรียกว่าเป็นการทำกิจ แต่ถ้าเรา พิจารณาดูแล้ว ก็คิดว่า คงจะไม่สามารถจะไปช่วยอะไรหรือทำอะไรได้มาก ก็ควร ภาวนา ในสถานที่แห่งนั้นต่อไป แล้วก็ ส่งจิตแผ่เมตตา ไปให้บุคคลผู้นั้น ขอให้ได้
รับอานิสงส์
คลายจากความทุกข์ อาจจะ ช่วยน้อมใจเขาให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงความดีที่ได้ทำ นะ จะถ้าเรียกสมัยนี้คือว่า แผ่ส่วนบุญไปให้เขานะ และขณะเดียวกันก็ รักษาใจของตัวเองด้วยให้มีสติ อย่าอยู่ในความตื่นตระหนกตกใจ หรือความเศร้าหมอง ให้ถือว่านี่เป็น เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนัก ถึงความไม่เที่ยงของชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นนะกับบุคคลผู้นั้นก็คือธรรมะ ที่แสดงให้เราเห็น ก็ควรที่เราจะซึมซับรับเอา สัจธรรมความจริงจากเหตุการณ์เหล่านั้นมา เพื่อทำให้เกิด ปัญญา เกิดความเข้าใจในสัจธรรมความจริง อันนี้ก็เรียกว่ารู้จักหาประโยชน์จากทุกข์ นะ ใช้ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเกิดขึ้นกับเราเองหรือกับผู้อื่นเนี่ย เพื่อส่งเสริม สติปัญญา ส่งเสริมธรรม นะ อันนี้ก็ มันก็ทำให้ใจเราเป็นกุศลได้มากขึ้น แล้วขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นเตือนไม่ให้ประมาทกับชีวิต จะได้เร่งทำความเพียร เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ บุคคลผู้นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับเรา ในวันที่วันพรุ่งก็ได้ จึงไม่ควร ปล่อยปละละเลย แต่ให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องขวนขวายทำความเพียร อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะ อันนี้คือตัวอย่างนะในการทำจิต ถ้าว่า เรา รู้ว่าหรือพิจารณาแล้วว่าการทำกิจ มันไม่มีโอกาสที่จะทำหรือว่าไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่
เจ้าค่ะ กราบนมัสการขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะคำถามนี้คือของพิธีกรเองเจ้าค่ะเพราะว่า เมื่อสักครู่เมื่อห้านาทีที่ผ่านมานั้นทราบว่าน้องชายกำลังประสบเหตุอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะแล้วเราก็ยังไปไม่ได้ คำถามที่สองนะคะ คำว่าทำงานด้วยจิตว่าง หมายถึงอย่างไรเจ้าคะ
ว่างนี่ หมายถึงการวางหรือเกิดจากการวาง ที่ ทำได้เลยนะ ก็คือวางอดีตวางอนาคต อดีตเนี่ยก็หมายถึง อดีตที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆงานนั้นๆเนี่ยอาจจะเคย ผิดพลาดล้มเหลวมาก่อน ก็อย่าเอามาเป็น เครื่อง ที่ทำให้เกิดความ ไม่แน่นอนไม่แน่ใจ นี่เรียกว่าวางอดีตวางอนาคตก็คือว่า เป้าหมายหรือว่า ความสำเร็จ ที่เรามุ่งหวังเนี่ยก็ให้วางเอาไว้ก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดความทุกข์เกิดความเครียดเกิดความเกร็ง เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จหรือว่าต้องทำให้ได้ตามเป้า ทำให้เกิดความพะวง คนเราเวลาทำอะไรเนี่ยมันต้อง ต้องวาง วางผลลัพธ์ หรือว่าจุดมุ่งหมาย เอาไว้ก่อน มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะ นักเขียนคนหนึ่งเนี่ยนะ ชื่อนิ้วกลมหลายคนก็รู้จัก วันหนึ่งเขาไปดูนิทรรศการ ภาพพู่กันภาพวาดพู่กันของท่านติณนัทหันนะหลายคนก็รู้จักนะท่านติณนัทหัน ท่านเป็น วิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงรองลงมาจากทะไลลามะ แล้วก็ท่านก็มีฝีมือด้านวาดภาพพู่กัน แต่ภาพที่ท่านวาดนี่เป็นตัวอักษรนะ เป็นข้อความธรรมะ มาแสดงที่เนี่ยหอศิลปะศูนย์ศิลป์กรุงเทพ นิ้วกลมเขาก็ เห็นแล้วก็อยากจะลองวาดดูบ้าง นะก็มีลูกศิษย์ของท่านติณทันเนี่ย ช่วยแนะนำการวาด นี่เวลาแกลองวาดเนี่ย พบว่า เวลาวาดมือจะสั่น นะ มือจะสั่น พระท่านก็เลยแนะนำว่าเนี่ย ให้วางใจให้ดี นะอย่าพึ่งท่านบอกว่าเนี่ยอย่าพึ่ง คิดถึงผลลัพธ์ อย่าเพิ่งคิดถึงผลลัพธ์สิ สิ่งสำคัญของการวาดภาพพู่กันเนี่ย นะ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ แต่อยู่ที่กระบวนการ เวลาวาดเนี่ยให้ใจเนี่ยกำหนดอยู่ที่ปลายพู่กันอยู่ที่เส้นนี้กำลังวาดอยู่ที่ปัจจุบัน พูดง่ายคือวาด วาดภาพพู่กันด้วยจิตว่าง ลืม ภาพสุดท้ายลืมผลลัพธ์เอาไว้ก่อน นะ เพราะนั่นคืออนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้เรียกว่า ทำงานด้วยจิตว่าง นะ อย่างง่ายๆที่เราทำได้ ว่างประการต่อมาคือว่างจากความยึด ว่างานนี้เป็นเราเป็นของเรา นะ หลายคนเนี่ยทำงานแล้วมีความทุกข์แล้วก็เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นเพราะว่าไปยึดว่านี่งานของเรางานของเรา ถ้าใครไม่มาช่วย นะ ก็โกรธถ้าใครมาวิจารณ์ก็โกรธ นะ ใครไม่ชม ก็เสียใจ นะ ท่านว่าเนี่ย อาจารย์พุทธาท่านว่าเนี่ย เมื่อทำงานเสร็จก็ยกผลงานให้เป็นของความว่าง นะ อย่าไปยึดเป็นของเรา
เดี๋ยวห้าสิบคำถามสุดท้าย
หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ยกให้เป็นผลงานของส่วนรวมไม่ใช่ของเราหรือของกู
ไม่ใส่แล้วเมื่อคืน อันนี้ยังไม่ได้ใส่
และระหว่างที่ทำนะ
วางวางดีกว่าวาง
ใจก็อยู่กับปัจจุบันอย่างที่ว่า
วางดีกว่าใส่แล้ว
มันมีความ เครียดความวิตกยังไงก็วางมันลงซะ
เปิดไฟ
โอเคจ้ะ
ห้าสิบคำถามสุดท้ายเป็นพระอาจารย์ค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็วาง ไม่ว่างานนั้นจะเสร็จหรือไม่เสร็จ มีเรื่องเล่าว่า สมัยที่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่าน ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็สร้างอาคารสร้างตึกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยก็ไม่เยอะนะแต่ว่า สร้างแต่ละตึกแต่ละตึกเนี่ยแต่ละอาคารนี่ใช้เวลานาน มีคราวหนึ่งท่านก็สร้างอาคารที่ชื่อว่าธรรมนาวา ก็ใช้เวลาหลายปีนะ เพราะว่าต้องอาศัยแรงของพระเณร ช่วยกันทำทีละนิดทีละหน่อยวันหนึ่งก็มีลูกศิษย์มากราบท่าน แล้วก็ถามว่า เรือเนี่ยหรือธรรมนาวานี้เมื่อไหร่จะเสร็จ อาจารย์พุทธาบอกเสร็จแล้ว นี่แกก็แปลกใจเพราะเมื่อสองสามเดือนก่อนมาที่สวนโมกก็เห็นว่า ยังไปได้ไม่ถึงไหน ทำไมเสร็จเร็วจัง ก็ไปดู อาคารปรากฏว่าก็ยัง ก้าวหน้าไปไม่เท่าไหร่ ก็เลยกลับมาถามท่านอาจารย์พุทธาว่าท่านอาจารย์พุทธาทำไมถึงว่าเสร็จเนี่ย อีกต้องนานนะกว่าอีกต้องเยอะนะกว่ามันจะเสร็จ ท่านอาจารย์ก็ตอบว่า เสร็จนะเสร็จทุกวัน นะ พรุ่งนี้วันนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จนะเสร็จทุกวัน นะ นี่ท่านกำลัง กำลังบอกอะไรนะกับชายผู้นั้นท่านก็บอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ยเวลา เวลาทำอะไรเสร็จเนี่ย เราจะรู้สึกโปร่งเบา นะ แต่พระพุทธท่านแม้ ไม่ว่าท่านทำงานเนี่ย ไม่ว่าได้แค่ไหน วันหนึ่งได้แค่ไหนท่านท่านก็วาง ถึงเวลาเลิกงานท่านไม่เพียงแต่วางอุปกรณ์วางค้อน วางสิ่ว ท่านวางงานไปจากใจด้วย เพราะฉะนั้นท่านจึงรู้สึกว่ามันเสร็จ แม้งานยังค้างอยู่นะแต่ใจท่านรู้สึกว่ามันเสร็จเพราะว่าท่านวางงานนั้นลง ไม่เอามาเป็นเครื่องกังวล นะ อันนี้แหละก็คือการทำงานด้วยจิตว่างอีกแบบหนึ่งนะ งั้นถ้าเกิดว่าเราฝึกเนี่ยทำงานด้วยจิตว่างทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยว่าง ว่างจาก สิ่งร้อยรัดในอดีตหรือเครื่องกังวล จากการนึกถึงอนาคต ว่างจากความ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ เราทำงานได้ อย่างมีความสุขมากขึ้นเครียดน้อยลง
เจ้าค่ะ กราบนมัสการขอบ คำถามต่อไปนะคะ ขณะเดินมีเรื่องคิดเข้ามา รู้ว่าไม่ได้อยู่กับการเดิน ก็กลับมารู้สึกใหม่ เดี๋ยวก็ออกไปอีก บังคับให้อยู่กับการเดินไม่ได้ตลอด ไม่ต้องทำอย่างไรใช่ไหมเจ้าคะ ให้กลับมาอยู่กับการเดินใหม่ทำอันนี้ไปก่อนถูกต้องหรือไม่เจ้าคะ
อย่าไปบังคับมันเลยนะบังคับไม่ได้ นะ ถ้าเราบังคับจิต จิตมันก็จะเกิดการต่อต้าน จิตไม่ชอบบังคับ เหมือนกับวัยรุ่นนะนะ วัยรุ่นเนี่ยถ้าเราไปบังคับเขาก็ยิ่งต่อต้าน ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ และยิ่งบังคับจิตให้มาอยู่กับกาย ก็จะรู้สึกว่ากายนี้เป็นคุก ที่จะต้องหาทางแหกออกมาให้ได้ เราจะทำให้กายเป็นคุกของใจแต่ทำให้กายนี้เป็นบ้านของใจ บ้านเนี่ยก็คือที่ที่มีอิสระเรามีอิสระที่จะมาหรือจะไปก็ได้จะอยู่หรือจะไปก็ได้ ให้เขามาอยู่บ้านด้วยความสมัครใจ หมายความว่า เราไม่บังคับจิตให้มาอยู่กับกายให้มารู้กาย นะ ก็ให้ใจมีอิสระ นะที่จะอยู่หรือไปก็ได้ แต่เวลาใจลอย นะ ใจลอยไปไหนเนี่ย ก็ให้ มีสติรู้ตัวไวๆ เมื่อรู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยใจมันก็จะกลับมาเอง ผู้อย่างนึงคือว่า ไปไม่ว่าให้กลับมาไวๆนะ อันนี้เป็นการปฏิบัติที่แตกต่างจากวิธีอื่นที่ เน้นการบังคับจิต นะแต่ว่าการปฏิบัติแบบหลวงพ่อเทียนท่านไม่เน้นบังคับจิต ให้อิสระกับจิต เพียงแต่ว่าเวลามันคิดอย่าไปช่วยมันคิดก็แล้วกัน แล้วก็จะไปห้ามมันไม่ให้คิด หลวงพ่อเทียนอย่าไปห้ามคิดนะ มันจะคิดก็คิดไป เพราะว่าเมื่อคิด สักพักก็จะรู้ คิดมักคิดบ่อยๆก็รู้บ่อยๆคือรู้คิด เมื่อรู้คิดบ่อยๆเนี่ยนะ สติมันก็เติบโต เราจะฝึกสติให้รู้ทันความคิด ได้ไวๆก็ต่อเมื่อมีความคิดให้มาเป็นโจทย์ เมื่อมีการบ้านเราต้องทำการบ้านบ่อยๆเราถึงจะฉลาดเราถึงจะเก่ง ถึงแม้ว่า การบ้านเราจะทำผิดมากกว่าถูก แต่ว่าไอ้ความผิดก็จะเป็นครู ทำการบ้านบ่อยๆเราก็จะเก่ง สติเนี่ยถ้ามันมีความหลงเกิดขึ้นบ่อยๆมาเป็นแบบฝึกหัดมาเป็นโจทย์มันก็จะ เก่งขึ้นดีขึ้นพัฒนาได้ไวขึ้น มันอย่าไปห่วงนะ อย่าไปห่วงอย่าไปกังวลเมื่อจิตมันฟุ้งจิตมัน คิดเยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไร นะ พอมันคิดไปสักพักมันจะรู้ สังเกตดูมันจะรู้ตัวเมื่อมันคิดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อมันฟุ้งไปถึงจุดหนึ่งมันจะรู้ตัว ว่านี่เราเผลอคิดไป ไอ้ความรู้ตัวตรงเนี้ย มันเกิดจากสติ ซึ่งถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันจะรู้ได้ไวขึ้น มันจะระลึกได้ไวขึ้น ระลึกว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน นะ ไอ้ความระลึกขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดขึ้นเองนะมันไม่ได้เกิดจากการบังคับ เหมือนกับเวลาคุณทำงานเพลินแล้วนึกขึ้นมาได้ว่า มีนัดกับเพื่อนมีนัดกับลูกสาวนะว่าจะโทรไปหา เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว หรือว่า เล่นโทรศัพท์เพลินๆก็นึกขึ้นมาได้ว่า ต้มน้ำร้อนเอาไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว นะ ถามว่าไอ้ความนึกขึ้นมาได้เนี่ย มันเกิดจากความตั้งใจหรือเปล่าเปล่าเลย มันนึกขึ้นมาได้เอง ทำนองเดียวกันเนี่ยเราจะฝึกให้มันเวลาเราภาวนาเนี่ยเราจะฝึกให้มันนึกขึ้นมาได้เองว่า นี่เรากำลังเดินอยู่นะนี่เรากำลังภาวนาอยู่นะ ไอ้การนึกขึ้นมาได้เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเจตนา
ชื่อเจ้า
แต่มันเกิดจากการที่เราฝึกบ่อยๆเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานบ่อย
เจ้าภาพนะ นายแพทย์
ๆวิธีการปฏิบัติแบบนี้คือการเปิดโอกาสให้สติทำงาน
จุติโพพาน
เราไม่ต้องทำอะไรกับความคิด
โพพานนะฮะนายแพทย์
ไม่ต้องทำอะไรกับใจ
พลพรสุเบต
แต่เราจะเปิดโอกาสให้สติมันทำงาน
ทีม
ให้สตินี่กลับมากำกับใจ นะ
และเป็นกำลังสำคัญที่นำ
ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเปิดโอกาสให้สติได้ทำงานเท่าไหร่ แต่การภาวนาแบบนี้มันเป็นการเปิดโอกาสสติทำงาน เราไม่ต้องทำนะ เราไม่ต้องทำอะไรกับใจแต่เราให้สติมาทำงานแทน สติ จะเป็นคอยเตือนใจที่หลงให้กลับมารู้ตัว ใหม่ๆเนี่ย สติมันทำงานช้า เพราะเราไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เขาได้ทำงานแต่ถ้าเราเปิดโอกาสก็ได้ทำงานบ่อยๆเขาจะทำงานได้เก่งขึ้น เหมือนกับเรา เปิดโอกาสให้ลูกน้องได้ทำงานได้แสดงฝีมือ ถ้าเราให้โอกาสลูกน้องได้แสดงฝีมือบ่อยๆเขาก็จะทำได้ดีขึ้น แม้ว่าใหม่ๆจะเชื่องช้า หรือเปิดโอกาสให้ลูกได้ทำงานเช่นทำครัว นะกวาดบ้าน ใหม่ๆเขาก็ทำไม่ดีนะ ไม่สะอาดแต่เราปล่อยให้เขาทำบ่อยๆ เขาจะทำได้ดีขึ้นทำได้ดีขึ้น เปิดโอกาสให้สติได้ทำงานบ้างเปิดโอกาสสติได้ทำงานบ่อยๆโดยที่เราใจโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงอะไร เวลามันมีน้ำเสียน้ำเน่านะ ถ้าเราไปวิทน้ำ น้ำเน่าเนี่ยมันเหนื่อยนะ มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นคือปล่อยน้ำดีเข้ามา น้ำดีมันจะไปไล่น้ำเสียออกไปเอง นะ เมื่อมีอารมณ์อกุศลเกิดขึ้นเนี่ยให้สติได้ทำงานสติก็จะจัดการ กับอารมณ์อกุศลเอง เมื่อมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเราไม่ต้องไปกดข่มมัน ให้สติทำงานเอง นะ วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ จะช่วยทำให้สติได้เติบโตได้ไวและทำให้เกิดความรู้ตัวได้ได้เร็วขึ้น
เจ้าค่ะ ด้วยเหตุจำกัดของเวลานะคะคำถามนี้จึงเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะคะ ได้ฟังธรรมะมานานมาก มามากด้วยแต่พอให้เล่าให้พูดธรรมะ กลับทำไม่ได้เพราะเหตุใดเจ้าคะ
อันนี้ก็ธรรมดา คนที่ฟังธรรมะเยอะหรือแม้กระทั่งรู้ธรรมะเยอะเนี่ย บางทีถ่ายทอดออกมาได้ลำบาก นะ จึงมี มีพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่เราปัจเจกพุทธเจ้าปัจเจกพุทธะ พระปัจเจกพุทธเจ้านี่ท่านรู้ธรรมะ ลึกซึ้งมากแต่ท่านสอนไม่ได้ นะ อันนั้นธรรมะเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าหากว่าได้ ได้ฟังธรรมะเยอะ ขอให้เข้าใจก็แล้วกัน แล้วขอให้ได้เอานำธรรมะนั้นไปปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ส่วนจะสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้หรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะบางคนเนี่ย รู้ธรรมะเยอะ ไม่ได้จากการฟังอย่างเดียวจากการปฏิบัติด้วย แต่ถ่ายทอดได้ ไม่ดีนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา อยากจะไปวิตกกังวลเลย เว้นแต่ว่า เราฟังธรรมะแล้วแต่เราจับประเด็นไม่ได้ ก็มีประเภทหนึ่งเหมือนกันนะฟังธรรมะเยอะ แต่ว่าจับประเด็นไม่ได้ ก็เลยถ่ายทอดออกมาไม่ถูก เหมือนกับคนที่ดูหนังกันนะอย่าว่าแต่ธรรมะเลยดูหนังเนี่ยดูละครดูละครดูหนังซีรีส์เนี่ย โอ้ยสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่พอจะเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยเล่าไม่ได้ จับประเด็นไม่ถูก เรียบเรียงไม่เป็น เรียบเรียงไม่เป็นไม่เท่าไหร่แต่ว่า จับสาระ นะไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรก็มีเยอะนะ อันนี้เป็นเพราะว่า ไม่เข้าใจ นะ จับประเด็นไม่ได้ แต่ก็มีคนที่เข้าใจแต่ว่าถ่ายทอด ไม่เป็นก็มี
เจ้าค่ะ ขอ กราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตามอบธรรมะเป็นทาน
ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญทั้ง ถวายทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ก็ถือว่าเป็นมงคล อันสูงสุดสามประการที่ มนุษย์เรามนุษย์เราพึงจะ บำเพ็ญให้กับตัวเอง ก็หวังว่า ธรรมะที่เรา ทุกท่านได้จากการฟังและการปฏิบัติ จะช่วยให้ มีสติมีปัญญาเจริญงอกงาม จนกระทั่งช่วยไถ่ถอนจิตให้หลุดจากความทุกข์ให้ได้ก็ถึงวิถีแห่งอิสรภาพ ที่สุดนี้ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ เพื่อเป็นพระปัจจัยในการทำความดีงามให้ถึงพร้อมด้วยทานศีลภาวนา ให้ปลอดภัยไกลทุกข์ มีสติรักษาใจมีปัญญานำพาชีวิตให้ก้าวข้าม ผ่านอุปสรรคและความทุกข์ทั้งปวง เข้าถึงความสุขเกษมสารมีพระนิพพานเป็นที่หมายด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุค่ะกราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ได้โปรดแผ่บารมีกุศลถึงนายกิตินัทเจริญศักดิ์กุล น้องชายซึ่งกำลังรับการรักษาอยู่ที่จังหวัดระยองด้วยค่ะขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรขอแผ่เมตตาไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวงนะ ที่มีความทุกข์ นะทั้งที่รู้ที่ไม่รู้ให้ได้ทั้งที่อยู่ใกล้อยู่ไกลได้เข้าถึง ให้ได้ผ่านความทุกข์ ผ่านความยากลำบาก ผ่านพ้นความเจ็บป่วย ให้ได้ถึงความสุขสวัสดี นะมีความปกติ เจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปทั้งปวง